โอ้โหนะฮะหน้าตาหล่อนะครับคนนี้นะฮะ สาวๆครับนะฮะ เสียใจด้วยเพราะเขามีคู่แล้วครับนะฮะมีชื่อว่าน้อง ชื่ออะไรครับนะฮะ ฮะ น้องเฟียสนะฮะตื่นเต้นไหมครับน้องเฟียส ครับนี่คือพี่ Jack Dorson นะฮะเป็นร้านอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะเป็นทั้งอาจารย์สอนการเจาะด้วยนะซึ่งน้องเฟียสไม่รู้จักพี่แจ็คเลยนะฮะตอนนี้ปิดเทอมหรือยังน้อง
ใกล้ปิดแล้วครับ
ใกล้จะปิดแล้วนะฮะวันนี้จะมีโปรแกรมมาเจาะหูกับพี่แจ็คนะฮะทั้งๆที่ไม่รู้จักพี่แจ็คมาก่อนนะฮะเรียนปไหนนะ เรียนม.5 นะฮะอายุอยู่ที่เท่าไหร่
17 18
17 18นะฮะมีเมียอายุเท่าไหร่นะ40
20
20 กว่าปีนะฮะเพราะเธอจบแล้วนะฮะ ถามจริงเธอน้องเฟียสนะฮะ มีเมียอายุเยอะแล้วเนี่ยอร่อยไหมฮะ ฮะ อร่อยไหมฮะอร่อยนะฮะเราเข้าไปดูตัวเองนะฮะว่าเราหล่อมากในนี้นะฮะในหล่อมากนะฮะแล้วที่สำคัญคือภาพมันชัดมาก นะฮะเป็นแบบ HD นะฮะครับนะฮะอร่อยใช่ไหมฮะครับเมียชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อแอน
ฮะ
ชื่อแอน
ชื่อแอนนะฮะครับนะท่านผู้ชมครับนะฮะ มองคนสวยกันนิดนึงครับนะฮะคนนี้ครับนะชื่อแอนนะฮะ ปิดหน้าปิดตาด้วยนะครับนะฮะ เธอบอกว่าเธอกินเด็กแล้วอร่อยมากนะฮะแต่เราก็ยินดีด้วยครับนะฮะยินดีทั้งคู่ครับที่รักกันนะฮะไม่มีความผิดนะฮะขอให้มีความสุขเยอะๆครับนะฮะแต่พี่แจ็คชอบแซวเล่นนะฮะไม่มีอะไรเพื่อให้เรามีความสุขกับร้าน Jack Dorson นะฮะส่วนแอน ก็มีความสุขใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วนะฮะเอ้านะฮะไม่ถ่ายเจ้าสาวกันแล้วถ่ายเจ้าบ่าวอีกเดียวหล่อจริงคนนี้นะฮะแต่สาวๆครับไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะเพราะเขาไม่โสดใช่ไหมนะฮะโอเคตามมาฮะน้องเฟียสครับนะฮะหน้าตาน่ารักครับนะฮะครับนะฮะครับนะฮะ ก็พี่ตกใจฮะพี่ถึงถามว่ามากับพี่สาวหรือเปล่า เพราะว่านะฮะมีอยู่คนหนึ่งเขาก็กินเด็กเหมือนเรานี่แหละแอนนะฮะครับนะฮะครับนะฮะไม่พลาดไม่พลาดนะฮะแรงดีเด็กแรงดีแรงดีป่ะ เอ้ยเว้ยนะฮะ ถามจริงเรานี่ประมาณ9 นิ้วได้ไหม กี่นิ้ว เนี่ยสู้ไอเออร์ไหมไอเออร์9 นิ้วเนี่ยบอกให้นะฮะไอเออร์9 นิ้วนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะพิมพ์ว่าเออร์9 นิ้วนะฮะของพี่แจ็คเนี่ยดังมากตอนนี้400,000เข้าไปแล้วนะเออ9 นิ้วของเรากี่นิ้ว ไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่แรงดีใช่ไหมโอเคอ้าวเจาะครับนะฮะแรงดี นะครับ นะต้องไปดูไอเออร์9 นิ้วนะฮะ มีแต่คนชมนะฮะชมมากเลยเด็กม.2 9 นิ้วพี่ครับผม9 นิ้วนะมาถึงครับนะฮะ แล้วก็มีโดมนะฮะน้องโดมนะครับฝังมุก10 เม็ดนะฮะไปดูนะ ใน YouTube นะฮะม.1 นะครับม.1 นะฮะม.1 นะ ฮะ ครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องเฟียสเอ้ยที่หมายอย่าด้วยตัวนี้ทำไมมันใหญ่จังวะไม่เข้า อ๋อนะครับเปิดเข็มผิดพระเจ้า เดี๋ยวนะโดมนะเอ้ยไม่ใช่ไอเฟียสนะฮะ เปิดเข็มผิดนะฮะชิบหายเลย เข็มมันเล็กกว่าเยอะ ไม่ได้ เจาะแล้วมันเคยตันใช่ไหม นะฮะ ไม่เข้าไม่เข้าหรอก มันไม่ได้ เพราะว่ามันเล็กกว่าเข็มอีก แล้วมันใหญ่กว่า โอเคมันน้องมันจะเจ็บเอา หายแล้วนะ ไปเปิด16ได้ไงใครวางไว้ ไม่เจ็บใช่ไหมกำลังมันเนาะนะฮะโอเค เดี๋ยวนิดหนึ่งนะฮะมันไม่เกินความสามารถเข็มไงมันไม่เข้าร่องมัน ครับโอเคครับนะฮะแล้วเราก็เสร็จกันนะเฟียสนะฮะครับนะฮะ พักอยู่แถวไหนนะฮะ อิสรภาพนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะให้ดูกระจกเลยครับนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะเพราะว่ารอนานพอสมควรนะครับนะฮะ โอเคครับรอเลยครับนะฮะพอใจนะครับนะฮะเจ็บไหมน้อง ไม่เจ็บนะฮะยิ้มหวานด้วยบายกล้องซะนะฮะบ๊ายบายนะฮะโอเคครับบ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบาย